กราบครูรู้ทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะชื่อวันเพ็ญตั้งสกุลวงศ์ค่ะชื่อทางธรรม น้ำเพ็ญพุทธค่ะอายุ57ปีค่ะเป็นจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ ก็วันนี้จะมาส่ง การบ้านนะคะเรื่องว่า เราเรียนทางโลกแล้วก็เราก็เลยมาได้เรียนทางธรรมด้วยไปพร้อมกันเลยค่ะคือเรื่องก็มีอยู่ว่า ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราเห็นพวกพี่น้องเนี่ยเรียนปริญญาโทปริญญาเอกกันเนี่ย กิเลสเรามันบอกว่าโอ๊ยเราไม่เรียนหรอกเราไม่ชอบเราไม่เอาเรา ไม่ชอบการอ่านหนังสือไม่ชอบการทำงานเอกสารอะไรพวกนี้ค่ะแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็นั่งทานข้าวอยู่แล้วมีพี่น้องเนี่ยเข้ามาคุยกับพี่น้องอีกท่านหนึ่งว่าตอนนี้เพิ่งไปคุยกับท่านอาจารย์หมอเขียวมาเรื่องที่ว่าม.รังสิตท่านจะ มีการเรียนและเอายา9เม็ดของเราไปเรียนนะคะท่านก็คุยกันแล้วท่านก็ถามกับเพื่อนคนนั้นว่า พี่เรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คนนั้นก็บอกโอ้ไม่เรียนหรอกเราก็พูดแทรกขึ้นมาแล้วว่าโอ้ยหนูก็ไม่เรียนหรอกพี่หนูเกลียดการเรียนหนูไม่ชอบอ่านหนังสือหนูไม่ชอบงานเอกสารอะไรเงี้ยค่ะพี่ท่านนั้นท่านก็พูดมาเลยว่าอันนี้ก็ต้องล้างนะแล้วก็ฮะต้องล้างด้วยหรออะไรเงี้ยเราเพราะเราล้างกิเลสไม่ค่อยเป็น พอตอนหลังมาท่านก็บอกว่าต้องล้างใช่สิ่งที่ไหนที่เรา ชังเนี่ยเราต้องล้างพอตอนหลังมา ท่านก็ช่วยเราล้างก็คุยกันนะคะท่านก็ล้างก็บอกว่า ไม่ชอบเราก็อ่านหนังสือเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันชอบไม่ชอบเรื่องเรียนเราก็ต้อง ทำให้มันชอบแล้วพอนั่นท่านบอกว่าถ้าไม่เรียนชาตินี้ก็ต้องไปเรียนชาติหน้ากิเลสมันกลัวตัวนี้ค่ะมันบอกว่าโอ้ยชาติหน้าเราจะไปเกิดณตรงไหนก็ไม่รู้ถ้าไม่ไปเจอหมู่มิตรดีนี่แล้วเราจะไปเรียนได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วท่านก็บอกว่าเราเรียนไปเนี่ยไม่ใช่เราเรียนเพื่อไปหาเงินหาทอง ให้ร่ำรวยของทางโลกภายนอกแต่เราเรียนไว้เพื่อที่จะ ช่วยคนช่วยเหลือครูบาอาจารย์ช่วยเหลือสังคมในวันข้างหน้ากิเลสเขาชอบตัวนี้ค่ะตอนหลังมาก็เลยตกกระไดเหมือนตกกระไดพลอยกระโจนค่ะก็เลยเอาเรียนก็เรียนแต่พอหลังจากที่ตกลงไปเรียนแล้วเนี่ย มันก็เกิดกิเลสหลายตัวมากเลยค่ะเกิดทั้งความกลัวความกังวลเฮ้ยเราเข้ามาเรียนได้ไงวะเนี่ยเราไม่มีอะไรในหัวสมองเลยแล้วทำวิทยานุพนธ์นี่จะทำยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะมันกลัวสารพัดเลยค่ะแต่พอดีเราบอกกับพี่น้องไปแล้วว่าให้ไปถามอาจารย์เพราะเราเป็นคนใหม่เนี่ย เพราะมีบางท่านบอกว่าเธอเป็นคนใหม่เธอไม่สมควรที่จะเรียนหรอกอะไรเงี้ยค่ะ พี่น้องเราก็บอกพี่น้องไปแล้วสองท่านเรากิเลสมันก็บอกว่าให้ไปบอกกับพี่น้องเลยว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องไปบอกอาจารย์แต่กิเลสอีกตัวบอกเฮ้ยเธอพูดออกไปแล้วคำพูดมันต้องเป็นคำพูดนะมันก็ขัดแย้งกันอยู่นั่นค่ะจนพอตอนหลังมาพี่น้องก็เลยมาบอกว่าอาจารย์ท่านบอกว่า ไม่เกี่ยวกันว่าเธอเป็นคนเก่าคนใหม่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยตกกระไดพลอยกระโจนขึ้นไปเรียน พอไปเรียนแล้วเนี่ยโอ้มันก็เกิดกิเลสขึ้นมาอีกหลายตัวมากเลยค่ะอาจารย์ให้การบ้านมาเนี่ย มันนั่งปักหลักทำจนแบบว่ามันจะเอาให้ได้จะเอาให้เสร็จเนี่ยค่ะอาจารย์ให้มา1,000 ข้ออย่างเงี้ยค่ะแต่อาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ยเสร็จถึงสิ้นเดือนกรกฎาค่ะแต่มันก็นั่งงมค่ะ 4-5 วันเนี่ยมันไม่ยอมลุกไปไหนแล้วนั่งจนแบบก้นนี่ปวดไปหมดเลย แล้วพอตอนหลังมา <coughs> เราก็อาจารย์ก็มีงาน present ให้ทำด้วยค่ะเราก็ ทำทั้งสองอย่างนี้ผสมกันตอนที่ทำงานไอ้1,000 ข้อเนี่ยข้อพออันไหนเราได้10 คะแนนเนี่ยโหใจมันก็ฟูขึ้นมาเลยค่ะแต่พออันไหนเราทำได้4 คะแนน2 คะแนนเนี้ยใจมันก็แฟบลงไปค่ะมันก็แบบพอถึงเวลาที่จะไอ้ submit อีอันต่อไปเนี่ยกิเลสมันบอกว่าไม่อยากกดไม่อยากกดกลัวไม่ได้10เนี้ยค่ะมันเราก็เป็นอะไรของเราเนี่ยแล้วเราเครียดมากเราทุกข์มากกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ยอมนอนก็ยังทำเช้าก็ตื่นขึ้นมาปักหลักทำแล้วเฮ้ยเราเป็นอะไรของเองมาเนี่ย เองไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอตอนหลังมาอาจารย์ให้ทำ presentation นะคะแล้วปรากฏว่า เราก็เป็นคนใจร้อนอาจารย์กำลังแบบเรียนอยู่เนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมไม่อะไรแต่เราอยากให้มันเสร็จไปแล้วบอกอาจารย์บอกว่ามีใครจะ present ตอนนี้เราก็บอกค่ะหนูขอ present ค่ะแต่หนูยังไม่ได้เตรียมเลยก็พูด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 ไปปรากฏว่ามันก็พอใช้ได้แต่อาจารย์ก็บอกว่ามันวนไปวนมาเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้นะคะว่าอาจารย์ให้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่แต่พอตอนหลังมาเนี่ย เราคลาสต่อไปเนี่ยเรามาเห็นอ้าวของคนอื่นเขาส่งไปเขาได้90บาทของเราทำตอนนั้นเราได้70กิเลสมันไม่ยอมค่ะมันบอกว่าอาจารย์คะหนูขอทำใหม่ค่ะ ขอส่งเป็นในวิดีโอกลับไปอาจารย์ก็ให้ทำนะคะ แล้วพอมาไอ้ presentation ต่อไปเนี่ยค่ะมาpresent แรกเนี่ยอาจารย์ก็บอกโอเค very good presentation โอ้โหมันก็พองขึ้นมาเลยค่ะแต่พอครั้งต่อไปเนี่ย2 ครั้งต่อมาเนี่ยอาจารย์แค่ให้แบบยิ้มไหมเฉยเนี่ยโหกิเลสมันไม่ยอมค่ะมันเศร้ามากเลยหัวมันทิ่มหัวมันตกเลยค่ะมันงอนมากเลยมันมีทั้งงอนมีทั้งเศร้า มีทั้ง อะไรหลายๆอย่างเพราะไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะพอนั่นมา เราก็มาถามอาจารย์ present ของหนูเนี่ยอันนั้นมันเป็นอะไรเหรอคะถ้าไม่ดีเนี่ยอาจารย์ช่วยบอกหนูนิดนึงหนูจะได้เปลี่ยนแปลงกิเลสมันไม่ยอมอะค่ะมันอยากจะเอาคำชมอะค่ะ ค่ะแล้วพอตอนหลังอาจารย์ก็บอกอ๋อโอเคโอเคแต่ท่านก็ไม่ได้ชมอะไรมาพอ present ต่อไปเนี่ยอันที่สี่นะคะเราก็ทำไปแล้วปรากฏว่าอาจารย์ก็ให้รอยยิ้มมาเหมือนเดิมตอนนี้มันเศร้ามากมันก็ตอนแรกนอนไม่ได้แต่พอตอนหลังเนี่ยเราก็ล้างมัน เองจะมาเอาอะไรเนี่ยก็ไหนเองบอกว่าเองไม่อยากเรียนไงไหนเองบอกเองไม่เคยมีโลกธรรมไงเองจะมาเอาเรียนเนี่ยเองจะมาเอาแค่คำชมหรอจะมาเอาคะแนนเยอะๆหรออะไรอย่างนี้ค่ะเราก็บอกว่าเองคิดผิดแล้วนะก็สอนก็เอาคำของครูบาอาจารย์นะคะมาสอน มันก็โล่งค่ะมันก็โล่งแล้วก็มันก็หลับได้แต่พอเช้ามาเนี่ยเรามาคุยกับพี่น้องหมู่กลุ่ม พี่น้องหมู่กลุ่มก็เลย ให้สัมมาทิฏฐิเยอะมากเลยค่ะเราก็เลยแบบว่าท่านก็บอกว่าแสดงว่าไม่เชื่อชัดเรื่องกรรมสิ่งที่เราทำมาเนี่ยคือเป็นอกุศลของเราที่เราได้รับแต่สิ่งที่เราไม่ได้รับนี่คือเป็นอกุศลของเรามาให้ผล แล้วท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าตัวยึดของเราตัวอยากของเราเนี่ยมันเป็นพลังงานปิดกั้นเลยไปปิดกั้นที่ไม่ให้อาจารย์ได้คำนั้นมาและอาจารย์และพี่น้องให้สัมมาทิฏฐิอีกหลายอย่างมากแต่ตอนนี้มันจำไม่ค่อยได้ค่ะมันลืมสภาวะไปแล้ว พอนั่นมาเราก็เคลียร์ออกหมดแล้วก็คือไม่อยากได้แล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรปรากฏว่าพอหลังจากที่คุยกับพี่น้องเสร็จแล้วเราก็เลยมาเปิดในไลน์เพื่อที่จะดูว่าอาจารย์ให้การบ้านต่อไปว่ายังไงปรากฏว่าอาจารย์ท่านเขียนมาว่า this presentation ไอ้ presentation อันนี้เนี่ยโหเป็นประโยชน์มากเลยแต่ปรากฏว่าใจมันก็แบบอีกใจหนึ่งมันก็เหมือนดีใจอีกใจหนึ่งก็เหมือนมันจะร้องไห้เราก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่เราก็คิดว่าถามว่าเฮ้ยเอ็งยังดีใจอยู่กับคำนั้นอีกหรอไหนว่าเอ็งว่าล้างไปได้ก็เลยมาคุยกับพี่น้องท่านนั้นพี่น้องท่านบอกว่าอ๋อไม่ใช่อันนั้นมันเป็นปิติเพราะว่าเราล้างได้แล้วเนี่ยพอเราล้างได้แล้วเนี่ยพลังงานอันนั้นเนี่ยมันจะหมดไปมันจะไม่ปิดกั้นแล้ว อาจารย์ก็เลย ให้คำพูดนั้นมาแล้วก็เหมือนบอกว่าหนูเหมือนจะร้องไห้ท่านบอกมันเป็นปิติเราไม่ได้ไปยินดีกับคำพูดนั้นแล้วเราก็เลยมารู้ว่าอ๋อพลังงานนี้มันมีจริงนะคะเราได้เห็นหลายๆอย่างมากเลยค่ะแล้วก็คำสอนของท่านอาจารย์ที่สอนมาหลายอย่างเนี่ยมันเข้ามาในหัวหมดเลยค่ะว่าพลังงานมันมีจริงอะไรต่ออะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ยังสงสัยอยู่แต่พอปรากฏว่ากลางคืนนะคะก็เกิดปาฏิหาริย์มากเลยค่ะ วันคืนนั้นอาจารย์เทศออกมาเนี่ยจัดเต็มให้กิเลสวันเพ็ญทุกอย่างเลยวันเพ็ญก็ก้มหัวกราบประลกประลกอาจารย์บอกว่าเหมือนแบบว่าถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เราทำมาแล้วเราได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะในเมื่อเราก็ไม่อยากเกิดมาเนี่ยเราก็ไม่อยากได้อะไรแล้วเราก็ไม่ได้อยากหน้าใหญ่หน้าเป็นหน้าโตอะไรเงี้ยค่ะ โอ้โหแบบ เลยคิดว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีจริงๆมากเลยค่ะก็ต้องกราบขอขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแล้วก็กราบ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะดูแล้วเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่ไปเรียนตรงที่ได้ล้างกิเลสนี่แหละนะคะเห็นชัดแล้วแล้วก็ เราจะเชื่อชัดในเรื่องกรรมมากยิ่งขึ้นถ้าเราได้เผชิญแบบนี้แหละ เราจะรู้ว่าพลังงานอยากเนี่ยมันทำให้ไม่ได้จริงๆ แล้วเมื่อไหร่ที่เราล้างความอยากได้นั่นแหละคือผลมันจะเกิดขึ้นมันจะได้หรือไม่ได้แต่เราไม่ทุกข์แล้วแต่ส่วนใหญ่มันจะได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังว่ามันจะได้หรือไม่ได้เราไม่ได้ล้างกิเลสเพื่อให้มันได้ใช่ไหมคะแม้ว่าเราจะรู้ว่า วิบากดีร้ายเขาก็จะสังเคราะห์กันให้ตามที่ควรจะเป็นไปได้จริงนั่นแหละ มันก็จะมีหลายอย่างที่มาสังเคราะห์กันอยู่แล้ว แต่ดูสภาวะแล้วเนี่ยจะแนะนำเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่ เรื่องราวของการเรียนมันจะวนอยู่ในหัวเรา แล้วเราจะนอนไม่หลับค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ เป็นโจทย์หนึ่งที่เราจะต้องได้ล้างนะคะ ล้างที่จะวางแล้วก็ตัดในช่วงที่ตัดก็คือปล่อยมันออกไปจากสมองความคิดของเราเลยนะคะ ในช่วงที่เราจะพักนะคะ คือมันจะมีถ้าสภาวะหนึ่งของการที่เรียนหนังสือเนี่ย มันจะมีสภาวะของการที่มันอยากเพียรตลอดเลย เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นการใช้ความคิดดังนั้นอ่ะ ความคิดมันจะ เหมือนนอนอยู่มันก็คิดได้นะคะมันก็คิดได้ ดังนั้นอ่ะ มันจะไม่พาไปสู่การหลับที่สนิท ตรงนี้อีกโจทย์หนึ่งของการที่เราจะได้ล้างนะคะ ล้างความยึดว่าวางได้นะ ในเวลาที่ควรวาง เวลาที่ควรพัก ไม่งั้นมันจะลากยาวด้วยค่ะ เพราะว่าการเรียนมันไม่ได้เสร็จสิ้นง่ายๆ กว่าจะไปถึงตอนนี้เพิ่งสตาร์ทใช่ไหมคะ กว่าจะไปถึงวันที่เราเสร็จอาจจะ1 ปี2 ปีอย่างเงี้ย มันจะลากยาว แล้วเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้แหละค่ะ จากตรงที่เราได้ล้าง เพียรก็เพียรนะ พักก็พัก ตอนที่วาง ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นโจทย์นะคะ มันจะเป็นโจทย์ที่ให้เราได้ทำอีกโจทย์หนึ่งค่ะ อนุโมทนาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ นี่แหละสิ่งที่บอกว่าถ้าไม่ทำชาตินี้ก็จะต้องไปล้างชาติหน้านะคะ ค่ะ สาธุค่ะ มีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่วันเพ็ญนะคะ ที่มาแบ่งปันจะทำให้เราเห็นว่า คือการที่เรารู้ว่าจะปฏิบัติธรรมยังไงเนี่ย แต่ถ้าเรายังทำการกุศลเดิมๆทำสิ่งที่เราเชี่ยวชาญเดิมๆอย่างพี่วันเพ็ญถนัดครัวทำเดิมๆเนี่ยมันจะไม่เห็นผัสสะค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราฝึกปฏิบัติเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะเห็นลีลาไม่ชัดค่ะ แต่คือการที่เราไปทำกุศลใหม่ หรืออย่างที่พวกเราทำกันอยู่ก็คือการมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลกับพี่น้องกลุ่มใหม่ทำกิจกรรมใหม่ๆที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอเรารู้ว่าเราจะปฏิบัติธรรมยังไงนะ โอ้ มันจะเยอะแยะมากมายทำให้เราเห็นไงว่า อ๋อ ที่ฟังมาตั้งนานมันเป็นแบบนี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมใหม่ๆกับหมู่กลุ่มต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าอาจจะเป็นกิจกรรมเดิมแต่กับหมู่กลุ่มใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะสร้างสิ่งที่ทำให้เราเจริญในธรรมยิ่งขึ้นค่ะ ก็อนุโมทนานะคะ กับการที่ฝึกฝนเรื่องยากค่ะ การเรียนค่ะ
ค่ะออนขอโอกาสค่ะ
<laughs> เชิญค่ะ
ขออนุโมทนากับอาวันเพ็ญนะคะออนก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าไปเรียน <laughs> ปอโทรุ่นเดียวกันค่ะ ก็ เป็นการเรียนที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ ที่ได้เห็นกิเลสของตัวเอง อาวันเพ็ญถือว่าเป็นผู้ที่ได้บำเพ็ญแบบคุ้มค่าจริงๆค่ะ จากการที่เราได้มาทำการบ้าน แล้วก็ได้เห็นกิเลสตัวความอยากได้ดังใจออนก็มีเหมือนกันในช่วงทำ presentation ตอนทำอันแรก อาจารย์เอาของเราเป็นตัวอย่างอุ้ย <laughs> พออันต่อมาเริ่มรู้สึกมีความกดดันนะคะ ตอนหลังนี่ต้องได้มาวางใจอะค่ะ วางว่าเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะ ในที่สุดมันก็ต้องได้วางตัวยึดดีถือดีหลงดีของเราค่ะ ก็เป็นประโยชน์จริงๆนะคะ จากการได้มาเรียน ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วเราจะได้ ปริญญาอะไรหรอกนะคะ แต่เรียนแล้วมันเห็นกิเลสของตัวเองนี่แหละค่ะ คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ อนุโมทนานะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ